สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามี Toyota Hiace ครับนะมาชี้เป้ากันเช่นเคยครับ ก็วันนี้รายละเอียดเครื่องยนต์นี่เป็นดีเซลนะครับ สอง แอล ครับ ภาษีก็ไปหกหกนะครับนะ เครื่องดีครับวิ่งไกลได้นะครับนะ น้ำนิ่งๆครับ คันนี้เจ้าของแจ้งมาว่ามีผุอยู่สองจุดนะครับนะรอบคันไม่ผุครับ สีสันก็ตามสภาพเลยนะครับนะใครสนใจก็สามารถ ติดต่อไปได้นะใครที่อยากจะดูคลิปนะครับเพิ่มเติมนะสำหรับรายละเอียดรถคันนี้ก็ผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ ใต้คลิปเลยครับนะมุมล่างขวามือจะมีลูกศรชี้ลงครับกดไปตรงนั้นจะมีรายละเอียด แล้วก็จะเห็น ลิงก์นะ Facebook ของเจ้าของรถครับตรงที่เขียนว่าติดต่อผู้ขายนะครับ กดไปตรงนั้นครับนะ เผื่อใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อทาง Facebook นี่ก็จะง่ายดีนะครับนะแล้วก็ สงสัยจุดไหนก็ สามารถส่งเพิ่มเติมได้ด้วยครับนอกจากโทรคุยอย่างเดียวนะครับนะในลิงก์ก็จะมีเบอร์โทรไว้ให้ครับนะเหมือนกันครับจะโทรคุยก็ได้นะรถคันนี้อยู่พิษณุโลกนะครับ ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ใครอยากจะได้เอาไปดูแลต่อก็ลองดูแล้วกันนะครับนะเผื่อจะถูกใจนะครับ ใครว่า ไม่ดีสภาพรับไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปนะครับนะอันนี้ก็มาแจ้งครับเพราะว่าบางคนนี่ก็ ทำรถอยู่แล้วนะครับนะทำเองอะไรเองได้ก็จะประหยัดนะครับซื้อรถราคาไม่แพงไปเอาโครงไปเบาะเบอะมันไม่ดีก็ตั้งใจจะเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ก็จัดได้ครับกับราคาแค่นี้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดจากผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ